สวัสดีครับ ส่องไปโม้ไปกับไอซ์ สไปซี่ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปจังหวัดอ่างทองนะครับ เราไปวัดไชโยวรวิหารกัน ย้อนไปเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับ อนุสรณ์สองร้อยปี เมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทางวัดไชโยเขาจะได้จัดสร้างรุ่นพระรุ่นประวัติศาสตร์รุ่นนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ เก้าชั้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่า โอ้โห เดี๋ยว นี่ครับ นี่นี่ นี่เป็นรุ่นเก้าชั้นครับ เก้าชั้นเก้าหน้า เป็นรุ่นประวัติศาสตร์ครับ มีส่วนผสมของพระศก คือเม็ดพระศกของพระมหาพุทธพิมพ์ครับ หลวงพ่อมหาพุทธพิมพ์องค์ใหญ่เลยที่สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านสร้างไว้เกิดมีความชำรุดขึ้นมา ก็เลยนำพระศกกันนะที่ชำรุดเอามาบด เป็นมวลสารหลักในการสร้างพระ รุ่นประวัติศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่โด่งดังเลยนะครับ มีเจ็ดมีหลายพิมพ์นะฮะ เจ็ดชั้น เก้าชั้น หกชั้น ห้าชั้น สามชั้น แต่วันนี้ที่ผมได้มาเนี่ยปุ๊บเนี่ยจะเป็นพิมพ์เก้าชั้นนะครับ เก้าชั้น เก้าหน้าครับ เก้าชั้น เก้าหน้ามหาโชคนี่ เนื้อผิวพระเขาจะเป็นผิวคุกะคุกะคุกะอย่างนี้นะครับนะ นี่ครับเนี่ยเก้าฐานเก้าชั้นเลยครับ เดี๋ยวข้างหลังมีปั๊มตายางสวยครับ ชัดเจนเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ตายางนะครับ นี่ นี่นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมตายาง นี่คือตาปั๊มตายางของวัดไชโยครับนี่ นี่เดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านผู้ชมได้เห็นที่ใกล้ๆเลยครับ นี่ฮะวัดไชโยอ่างทอง นี่ฮะ นี่ครับนี่นี่ปั๊มตายาง บางองค์ก็ชัดบางองค์ก็ไม่ชัดนะครับ บางองค์ก็ไม่มีปั๊มก็มี แต่ได้รับความนิยมมากเพราะว่าเป็นการ พุทธาภิเษกหมู่ ใหญ่ พิธีใหญ่ แล้วก็มวลสารก็ดีครับ มวลสารดีมากเลย นี่ฮะ มวลสารดีมาก ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมได้แสวงหาไว้ไว้บูชานะครับ นี่ฮะเดี๋ยวดูข้างหน้า อันนี้นี่ดูดูดูความหนาของพระนะฮะ นี่ความหนาขององค์พระนะครับ หนาบึกเลย นี่ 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 เก้าชั้นครับ ไม่ เอาวันนี้ก็ดูกันพอสังเขปนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะหาพระองค์ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีก วันนี้สวัสดีครับ